ใครที่กำลังคิดถึงคุณแล้วก็มีแนวโน้มของการที่จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ เราลองให้ไพ่มาตอบกันนะคะ สำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะ โอเคค่ะ มาดูซิ ใครที่กำลังคิดถึงคุณ 7ไม้ เป็นคนที่คุณกับเขาเคยบล็อกกันไปหรือเปล่า หรือเป็นคนที่คุณกับเขาเคยมีปัญหากันหรือเปล่า นะคะ จริงด้วยนะ 7ไม้แล้วก็5ไม้ เป็นคนที่เคยมีปัญหากันมาก่อน เคยมีประเด็นกันไปนะคะ บางคู่มีประเด็นกันหนักจนถึงขั้นบล็อกกันเลยนะ 6ถ้วย เป็นคนเก่าค่ะ เป็นคนรักเก่า ทีนี้ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคนรักเก่าคนไหนล่ะ ก็คนที่คุณจบกันไม่ค่อยดี จบกันแบบมีประเด็นกันไป 10 ดาบนะคะ จบกันไม่ค่อยดีนะ บางคู่ก็คือมีการแบบทะเลาะกันรุนแรงนะคะ หรือบางคู่ก็คือมันเป็นในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันนะคะ มีความแตกต่างเรื่องความคิดเรื่องของอายุ หรือบางทีปัญหามันอาจจะเกิดมาจากคนรอบข้างนะคะ มือที่3 มือที่4 มือที่5 บางทีก็มาจากในรูปแบบของครอบครัวก็ได้ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือมือที่3ที่เป็นคนที่3จริงๆนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาในสถานการณ์ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างนิ่งกันไป ไม่ได้คุยกัน เพราะฉะนั้นมองว่าเป็นคนเก่าที่จบกันไปแบบไม่ค่อยดี อยู่ในสถานการณ์ที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบไม่คุยกัน แต่ลึกๆในใจของทั้งคู่ยังคิดถึงกันนะคะ บางคู่นี่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดเยื้อเรื้อรัง มีปัญหากันซ้ำๆเรื่องเดิมๆ จนท้ายที่สุดแล้วมันต้องจบกันไป หรือบางคู่นี่คือทะเลาะกันปุ๊บก็มีการบล็อกกันไปเลย ทั้งคู่ยังคิดถึงกัน รวมถึงตัวเขานะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณ มาดูซิ ไปต่อนะคะ ใบต่อมา เขากำลังคิดในเรื่องที่จะติดต่อกลับมา ถ้ามีการบล็อกเขาคิดจะปลดบล็อกคุณนะคะ แต่ถ้าคุณบล็อกเขานะคะ คุณก็ลองไปปลดบล็อกเขาหน่อยก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้มีช่องทางในการที่จะติดต่อ energy ของการ take action นะคะ การพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้านะ เชื่อว่าเขากำลังจะติดต่อสื่อสารกลับมาเพื่อเคลียร์ใจกับคุณนะคะ ค่ะ มาดูต่อนะคะ โอเค ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้กับคุณกับเขา คุณกับเขามันยังไม่จบ มีพลังงานของการกลับมาเริ่มต้นใหม่ และเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมีโอกาสที่จะกลับมา พัฒนาต่อยอด มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันนะ ในเรื่องของการที่อยากจะไปต่อ เพราะเห็นไหมคะว่ามีความจริงจัง เขามาด้วยความจริงจัง เขามาด้วยความจริงใจนะคะ หรือบางกรณีก็คือ โอเค บางกรณีอันนี้ก็ต้องบอกไว้ตรงๆนะคะ ไพ่1เหรียญกับ2เหรียญเนี่ย บางทีตัวเขา อาจจะติดต่อกลับมาในลักษณะที่ว่าเขามีปัญหา เขาเดือดร้อน เขาต้องการความช่วยเหลือ เพราะไพ่2เหรียญน่ะมันคล้ายๆกับไปไม่รอดนะ บางคนก็คือหมุนเงิน การเงินติดขัด จะมาขอความช่วยเหลือเรามายืมเงิน หรือบางคนคือเขามีปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องธุรกิจนะคะ เขาต้องการเงินก้อนไป support ธุรกิจของเขา ก็จะมาหาคนช่วยเหลือนะคะ ไปพยุงในเรื่องธุรกิจของเขาก็เป็นไปได้ ยิ่งไพ่6ถ้วยกับไพ่2เหรียญน่ะ มันมีในเรื่องของการดูแล การใส่ใจ การช่วยเหลือ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะ อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะถ้าแค่มาเพราะว่า อยากกลับมาคบกลับมาคุยอ่ะ มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามาเพราะเรื่องเงินเงินทองทอง คุณก็ต้องไปตัดสินใจเองนะ ค่ะ 8ไม้เท้านะ ขอดูทิศทางของ8ไม้เท้าสิ ไปทางใดนะ 3เหรียญ โอเค คือ 8ไม้เท้ากับ3เหรียญ บางคนเขาก็มาด้วยเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละนะคะ ถ้าธุรกิจเขามีปัญหาการเงินเขามีปัญหาเขาก็อยากจะหาคนช่วยเหลือนะคะ หรือบางกรณีถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นในเรื่องของการเงินการงานน่ะ เขาก็อาจจะอยากกลับมาสานสัมพันธ์กับเราจริงๆ ตอนที่เขาเลิกกับเราไปแล้วอ่ะ เขาอาจจะไปคบกับคนอื่น แล้วความสัมพันธ์มันไปกันไม่รอด นะคะ เขาก็เลยอยากที่จะกลับมาหาเรา เพราะว่าเขาก็ยังเชื่อว่าเราอ่ะยังรักเขา และเขาก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เหมือนรักและมั่นคงอ่ะ ยังไม่ได้ move on ไปไหนหรอกนะคะ แนวโน้มก็คือจะมีการติดต่อกลับมาจากเขาคนนี้นะคะ มีการกลับเข้ามาพูดคุยอย่างแน่นอนนะ ในระยะเวลาก็คือที่เห็นตอนนี้ 8 สัปดาห์นะคะ ไม่เกิน 3 เดือน น่าจะมีการ take action บางอย่าง แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองคุณก็ต้องไปพิจารณาให้ดีนะคะ ทีนี้ขอดูซิว่า คนคนนี้ที่คิดถึงเราที่เขาจะติดต่อมาเนี่ย ถ้าได้กลับมาพูดคุยกันความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีไหม เด็กถือดาบนะคะ โอ้ The Star ค่ะ 4ไม้เท้านะคะ ขอ5ใบสิ Chariot แล้วก็ใบต่อมานะ Death ถามว่าจะไปในทิศทางที่ดีไหม มันเหมือนเราอ่านหนังสือเล่มเดิมนะคะ เป็นหนังสือที่เคยอ่านแล้วเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนั้น นะคะ เขายังมีความเป็นตัวของตัวเองสูง บางคนก็คือเขามีความเป็นเด็กนะ เพราะเห็นพลังงานของรักต่างวัย เขามีความเป็นเด็ก เขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือถ้าเขาไม่ได้เด็กกว่าคุณ เขาก็อาจจะมีนิสัยแบบเหมือนยังเหมือนเด็กอะ ยังรักอิสระนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่มีความดื้อๆ นะคะ เอาแต่ใจตัวเอง เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งนะ แล้วก็เขาเป็นคนที่รักอิสระด้วย ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบให้ใครควบคุม ไม่ชอบให้ใครมาทำให้เขารู้สึกอึดอัด นะคะ เขา มีการติดต่อกลับมาหาคุณแต่ว่าถ้าคุณไปคาดหวังว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นจริงจังมั่นคงอ่ะก็อาจจะยังไม่ใช่นะคะมีแนวโน้มของการที่แบบว่ามันจะเหมือน จบแบบเดิมอ่ะ มันมีแนวโน้มของการที่ว่ามันจะจบแบบเดิมนะคะ โอเค9ถ้วยเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วเชื่อว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มาคุยกับเราแค่คนเดียวเขาก็อาจจะมีคนอื่นๆที่ยังอยู่ในชีวิตของเขานะคะเป็นตัวเลือก นะคะ7ดาบเขามีความลับแหละนะเขามีความลับ เขามีความลับเขาเป็นคนที่ลึกลับมีความลับโอเค7ดาบกับ7ดาบกับไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เหมือนเขาเป็นคนที่ลึกลับเขาเป็นคนที่มีความลับเขาเป็นคนที่ปกปิดอะไรไว้มีอะไรที่แบบยังไม่บอกเราอีกตั้งเยอะนะคะ ยังไงดีเนี่ย ขอดูซิ ความลับของเขาอาจจะเป็นพลังงานของเขามีใครคนอื่นอยู่ก็ได้ นะคะเขามีใครอยู่ก็ได้นะ แน่นอนค่ะ3ถ้วยเขามี ใครบางคนอยู่ในชีวิตเขานะคะไพ่9ถ้วยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือก7ดาบเขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ตื่นเต้นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนอะไรที่มาแบบมาไปไปแบบไม่ต้องประจำอะนะคะเป็นลักษณะที่แบบมาหายหายแล้วก็มีอะไรที่ปกปิดซ่อนไว้ชอบทำอะไรที่ มันดูลึกลับที่มันดูแบบไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยถูกต้องอะนะไม่ค่อยถูกต้องอะทำอะไรผิดๆแล้วต้องปกปิดน่ะและเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสิ่งที่ปิดบังซ่อนไว้ที่เขาไม่ได้พูดออกมานะคะสิ่งนั้นน่ะก็จะมีในลักษณะที่ว่าเขามีใครของเขาอยู่ นะคะเขามีใครของเขาอยู่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาคนนี้ติดต่อกลับมานะ คุณก็อาจจะลองคุยกับเขาในลักษณะที่เป็นเพื่อน คนคนนี้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเอง แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่า นะ เหนือสิ่งอื่นใดเห็นไพ่8ดาบขึ้นมากับไพ่เดวิลกับไพ่ ราชาถ้วยหมอว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วเขาก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่มีใครอยู่ นะ อาจจะมีใครอยู่ในชีวิตเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ โอ้เด็กถือถ้วยกับไพ่เดอะฟูลเขาเป็นคนที่ ยังไม่คิดที่จะชัดเจนกับใครหมอว่าเขามีตัวเลือก นะมีทางเลือกเข้ามาถ้าคุณจะเข้าไปในชีวิตของเขาอ่ะเพื่อหวังว่าจะได้เป็นรักจริงอ่ะคุณอาจจะผิดหวัง คุณอาจจะ ไปไม่ถึงความฝันที่คุณคาดหวังนะคะโดยรวมไพ่จะสื่อว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาคุณก็พูดคุยกับเขาในรูปแบบเพื่อนนะคะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะคือ มันมีแนวโน้มมากเลยว่าเขาจะมีใครของเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไพ่ก็บอกว่าให้คุณเข้มแข็งให้คุณหนักแน่นอย่ากลับไปใจอ่อนกับเขาง่ายๆนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ